ในที่สุด ก็ครบ สองร้อยหกสิบ subscribe แล้วว้าเย้ <coughs> เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกผม shotgunkay TH Channel เฮ้ย วันนี้เราอยู่ในหน้าจอหลักของผมนั่นเองนะ วันนี้เราจะมาฉลองสองร้อยเอ้ยเดี๋ยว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 สองร้อยหกสิบ subscribe แล้ว เย้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามมาทุกวันนี้นะครับผม นะวันนี้ก็จะมาฉลองแอปที่ผมใช้เป็นประจำเลยนะครับ เอ่อ ใช้ในหน้าที่ต่างๆนะครับผม มา มาดูนะ มาดูสตูดิโอกันนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับพวก YouTube นะครับ เอาคลิปลงอะไรก็เนี่ย YouTube Studio เอ่อ Google Chrome นะ Studio ก็เข้ามาดูข้างในบ้างนะครับ ก็แอปนี้ก็ดีนะครับ Studio เวลา เนี่ย อืม อ่านคอมเมนต์ตรงนี้ได้ ตอบคอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยง่ายๆเลยนะครับผม นะ ก็ตั้งค่าคลิปอะไรได้หมดนะครับ แล้วก็มาแอปที่ผมใช้ทำปกคลิปปก channel กันนะครับ อยากมาปกคลิปปก channel เลยนะปก channel ด้วยนะแอปนี้ก็แอป Photo นะแอปแอป Photo นะครับ ใช้เขียนแอป Easer อะไรที่ไม่รู้นะครับ ใช้ตัดเป็น พี เอ็น จี Line Camera นี่ใช้บ่อยมากครับ ใช้ได้หลายหน้าที่มาก Animate It ใช้ทำตัว Minecraft สาม ดี นะครับ แล้วก็ พี เอช Torch ใช้ทำปก บางครั้งที่รูปภาพมันไม่พอดีนะครับ แล้วก็ทำปก Channel ด้วยนะครับนะ Pixel Art คือแอปที่เทพมากนะครับ ใช้ทำใช้ทำเอฟเฟกต์นะครับผม เอฟเฟกต์แสงนะ ก็ไปโหลดดูก็ได้เลย แล้วก็เอ่อแต่ต่อคลิปทำคลิปนะครับ แอปนี้ก็ผมเพิ่งโหลดมานะครับ คือ Power อะไรไม่รู้ <laughs> อ่านไม่ออกนะ แล้วก็แอปต่อไปนะครับ Video Show แอปนี้ใช้บ่อยมาก แล้วก็ KineMaster อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่รู้สิ ใช้แล้วมันเป็นยังไงไม่ไม่ค่อยถนัดนะครับ ใช้ไม่เป็นเอาง่ายๆ แล้วก็ต่อไปนะครับแอปอัดหน้าจออัดหน้าจอนะครับ ก็มีสองแอปนะครับ ก็คือแอป Show อันนี้ใช้บ่อยนะครับ แล้วก็แอป Mobizen อันนี้ผมใช้ใช้ก็ใช้บ่อย แต่ว่าใช้อัดลายตั้งแบบนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้ที่ผมใช้อัดอยู่นะครับ ใช้แนวตั้งแนวแนวตั้ง แล้วก็พวกแชร์นะครับ แชร์ก็เฟซ ไลน์แล้วก็ส่งให้เพื่อนดูบ้าง Messenger นะครับ เกมที่ใช้ cast นะก็มี Minecarft pe แล้วก็ MCPE Master นี่ครับ เอ่อ จะมาบอกกิจกรรม สองร้อยเก้าสิบ subscribe คือการทำทำตัวอักษรเทค สาม ดี นะครับผม สาม ดี นะครับ สาม ดี นะ แล้วก็ สามร้อย subscribe ก็จะ cast Five Nights at Freddy's นะ มีคนขอมานะ ก็คือเพื่อนผมเองนะ ไม่รู้ว่ามันจะหลอนขนาดไหน ผมก็เป็นคนกลัวผีซะด้วยนะครับ ก็เพื่อคนดูนะท่านผู้ชมนะ ไม่รู้ว่าอยากดูกันไหมนะ Five Nights at Freddy's ก็รอได้เลย สามร้อย subscribe สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมาก็ทำคลิปขึ้นมาอีกนะครับผม ก็ขอบคุณมากสำหรับ สองร้อยหกสิบ subscribe นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม bye.